นี่ปัดฝุ่นอันนี้ด้วยครับอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยนี่ด้วย เอาปัดฝุ่นยังไงปัดฝุ่นยังไง นี่ <laughs> ถุงนี้โอเค นี่ครับทุกคน เปิดตู้เอาหลอดครับผม เอาหลอดครับผมมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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  มาแล้ว ตึ๊บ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  ไปวันนี้โอเคขอบคุณครับ พอยังสองอันแล้วเนี่ย ยังไม่พออีกเหรอ ช้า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  ไปไหม โอ้โห โอ้โห ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแต๊งแฟมิลี่ด้วยนะครับ ใช้ได้ไหม ใช้ได้ไหมครับโอ้โหไหนอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง <coughs> เอาใส่ให้ตรง เอาใส่ให้ตรงเร็ว ใส่ตรงทำไง ใส่ตรงทำไง ใส่ตรงทำไงครับ เกือบได้แล้วอ้าวไม่ใช้แล้วเหรอเอาใส่ตัวนั้นนะเอาใส่ตัวนี้สิใส่ตัวนี้ เอาใส่ตัวนี้ ได้แล้วได้แล้วอีกนิดนึงให้มันตรงสิ เอา หนักไหมอ่ะ ขยันจังเลย ขยันจังเลย นี่ครับ ผู้ช่วยครับผมผู้ช่วย ขยันสุดในโลก เดินจัดของทั้งวันเลยนะครับผม สุดยอดมากนะทุกคน เย้ เย้ เย้ไหนยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อย โอ้โหกำลังแบบ ตั้งใจเลยนะ ได้ไหมได้ไหม นะครับจัดตะกร้าครับผมจัดตะกร้าให้เรียบร้อยโอ้โห โอ้โหหนูลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาแล้ว เฮ้ย เอาหนูก็ใส่ให้ตรงสิครับหนูใจเย็นๆสิ นี่ใส่แบบนี้อันนี้ด้วย นี่เอ้า <coughs> เอาใส่ให้ตรง เอาใส่ให้ตรงเดี๋ยวพ่อหันให้มา ปึ๊บหันให้ตรงใส่อย่างนี้ ชึบชึบนี่ เอาใส่ให้ตรง อันนี้ไงได้แล้วเอ้าเมื่อกี้ได้แล้ว ครับครับโอเคเดี๋ยวพ่อใช้ให้ดู อย่างนี้ให้มันตรง ให้มันตรงครับ ชึบนี่ อีกอันหนึ่ง ให้มันตรง เอาชน อ่ะโอเคโอเคเขาใส่ให้มันไม่ใส่เหรอ นี่นี่นี่ หนึ่งสองสามถึงนี่ ตบมือก่อนนะตบมือยังไง โอ้โห มาสุดท้ายแล้วเร็ว เฮ้ยเก่งจังเลยไหนใครเก่งใครเก่ง ใครเก่งตบมือหน่อยเร็วใครเก่งตบมือใครเก่งตบมือ อ้าวบอกอีกเลย ระวังหัวนะระวังหัวนะ เอาไว้ตรงนั้นบ่ เอาไปไหนอ่ะ แสดงไปไหนครับ ใช้ได้ไหมอ่ะ หันให้ตรงเร็ว ไหนหันยังไงหันยังไง โอ้โหเดี๋ยวระวังล้มเลยลูก เอาหนูก็ใจเย็นๆสิ ใจเย็นๆครับ ดันนิดนึงไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เจ็บมาลุกขึ้นมา เราใส่ให้มันตรง เกือบได้แล้วอีกนิดนึง เดี๋ยวมาฝั่งนี้เดี๋ยวมาฝั่งนี้หน่อย ไม่ได้แล้วเอาใหม่ แทงผู้จัดตะกร้าครับ คลิปนี้ <laughs> ขยันเหลือเกิน ได้ไหมได้ไหม จุ๊บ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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ไงหนูมาเอามาตรงนี้ มาตรงนี้ครับ เร็วมาตรงนี้เร็วตรงนั้นมันแคบลูก มาตรงนี้มาตรงนี้ เอานู้นมาด้วยเอาสีน้ำเงินมาด้วย เอาตัวนู้นมาด้วย เก็บมาครับ เอามาใส่นี้ เอามาใส่นี้เร็ว โอเค ไหน ชึบนี่ รื้ออีกเหรอ ไปขายของก่อนเร็วนี่ลูกค้ามา ไปขายของเร็ว ไปขายของครับ โอ้โห เป็นไงเนี่ยทุกคนต้องเอาลังมากั้นไว้ ต้องเอาลังมากั้นไว้ครับ โอ้โห สุดจัดผู้ช่วยไหนยังไง ยังไงต่อ เอาเก็บให้เรียบร้อยนะเก็บให้เรียบร้อยครับ มาเก็บก่อน เอา แบงค์ครับ มาเก็บก่อนเร็ว มาเก็บตะกร้าก่อนเร็ว เราจะเอาอะไรอันนี้ไม่เอาไม่เอา นั่นนั่นนั่นตกแล้วปล่อยก่อนปล่อยก่อน โอ้โหเลอะหมดเลย นมพุ่ง ไหนกินเสร็จยัง ไหนกินเสร็จแล้วมานี่มา กินเสร็จแล้วมานี่ครับ นี่เก็บตะกร้าต่อนี่เกือบเสร็จแล้วเอานมออกมา เอานมออกมาครับเร็ว เอานมมาครับมาพ่อเก็บให้มาเอามานี่มา โอเคเอาตกแล้วเดี๋ยวพ่อเก็บให้มา โอเคขอบคุณครับนี่ตะกร้าหนูอีก2 อัน เก็บก่อนเร็วเก็บใส่ที่เดิมครับ เก็บไว้ที่เดิม เร็วๆคนเก่งเราจะหมดแล้วอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย ใส่ยังไงใส่ยังไง ใส่ยังไงเร็ว โอ้โหใส่ยังไงครับ อ้าวนี่ไงมาปอกเก็บให้นะทางนั้นโอเคไหม โอเคเสร็จแล้วไหนบ๊ายบายกันเร็ว บ๊ายบายนี่บ๊ายบายก่อน เร็ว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  ไม่ไปไม่ไปครับไม่ไป ไม่ไปไม่ไปไม่ไป นี่บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนเร็ว โอ้โห แตงแตงครับ แตงครับมาฝั่งนี้มา นะบ๊ายบายก่อนเร็ว ไม่เอาไม่เอา อยากเล่นนะครับผมยาวไม้จะเอาเหล็กที่เขี่ยประตูนะทุกคน นะ ไม่เอาไม่เอาครับเล่นไม่ได้ลูก เล่นไม่ได้ครับเล่นไม่ได้ อันตรายตามมาเอานี่ดีกว่ามาเอานี่ดีกว่าไปไปนู้นไปทางนู้น ช้าๆครับช้าๆ ช้าๆโอเค นี่ดูดูอะไรนี่ไงไม้นี่ไงไม้ นี่ไงไม้ ไม้เบอร์5เห็นไหมให้เบอร์5 <laughs> ให้เบอร์5ครับ จ๊ะเอ๋ <laughs> นี่เบอร์6ครับเอา ไหนอ่ะไหนคุณ จ๊ะเอ๋ ไหนบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายฝั่งนี้ก่อน <laughs> โอเคบ๊ายบายครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับผม โอ้โห